หมู่เจ้าเบิ่ง ขอโทษขออภัยหลายๆ ที่เข้าสามตัวครับ ของอาจารย์เลียนนะครับเนาะ เดี๋ยวงวดนี้พ่อทองแหล่บ่เคยพลาดดอก เดี๋ยวสิไปถ่ายทำของแม่ปานนำเนาะครับเนาะ ท่านผู้ชม คอยเบิ่งกันนะครับเนาะ 1 กันยายน พ.ศ. 2566 หมู่เจ้าหาโชคหาลาภให้หมู่เจ้า ให้ถืกเลขท้ายรางวัลที่ 1 เรื่อยๆ ต่อๆ ไป ผู้เพิ่นฝันแม่น ผู้เพิ่นมีโชคมีลาภก็สิได้มาตามให้เอฟซีพ่อทองแหล่ทั่วโลกได้เบิ่งคักๆ จังๆ หมู่เจ้าเนาะ ไป บัดทีนี้ไปเบิ่งว่าข่อยสิไปถ่ายทำจังใด มา ตามข่อยมา แน่งๆ อ่ะ มากับคู่ใจครับท่านผู้ชม นี่ มากับหนุ่มอาร์มกับมาวิน กับบ่าวเขียด นี่รถอาจารย์เลียน งวด 35 เพิ่นก็ออกนะครับเนาะ นี่รถอาจารย์เลียนนะครับเนาะ 5 กไก่ นหนู 6135 สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น อะไรเกิดขึ้นได้นะครับเด้อ ไป ครับ เดี๋ยวไปขอโชคขอลาภกับแม่ปานนะครับเนาะ
ได้ไปแล้วก็โทรกลับมาเล่นนำ
สวัสดีครับ นี่คือแม่ปานนะครับเนาะ งวดบังหันเพิ่นเข้าเด้ พ่อทองแหล่กับข้าตาสุเลกับพ่อใหญ่เลียนกับอาจารย์เลียนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็จะพ่อทองแหล่บ่ห้ามลืมห้ามพลาด งวดก่อนเว้าเพิ่น มาวินกับหนุ่มอาร์มถ่ายทำ
ครับ สวัสดีครับ
นี่ครับ มาวินชาแนลเพิ่นมาตามต่อให้หมู่เจ้านั่นล่ะ เพราะว่าเลขอาจารย์เลียนเพิ่นให้เข้าสามตัวพุ่น ของแม่ปานก็เข้า หนุ่มอาร์มนอนยิ้มเปื่อยๆ อยู่พุ่น เดี๋ยวงวดหน้าหาให้แม่นๆ ให้หมู่เจ้าอีก นี่พ่อใหญ่เผา ฉายานักสร้างกองเขานี่นะครับ กองเขาน้อยขาแม่ตายอ่ะ นี่เด้อ นี่เพิ่นเฮ็ดอยู่นี่ กองเขาใหญ่นะครับเด้อพี่ บาดนี่ หมู่เจ้าเคยได้สัมผัสไปเนาะ
ขามันแหละ
ครับ นี่ใส่ไปจนลืมชั่วลูกชั่วหลาน กองเขาแม่ปาน พ่อใหญ่เผา ระดับฝีมือ โอท็อป เดี๋ยวนะครับเนาะ
มาอยู่บ้านนี่
มา กระทาเพิ่นเรียบเรียงเสียงประสานจังมาถ่ายทำให้หมู่เจ้าเบิ่งโชคลาภเนาะครับเนาะ
ใส่ไว้ไทบ้านเด้อ
ได้ยินเสียงไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
งวดก่อนก็ได้ทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้ก็ทั้งบนทั้งล่างคือเก่า
มีคนบอกว่าอยากจะดูเลขตารางประจำวันของแม่ปาน ซึ่งเลขเข้านะครับท่านผู้ชมเนาะ แม่ปานได้มาทั้งหมด ได้มา 28 กับ 76 ซึ่งมันออกกลับนะครับผมนะ ถือว่าแม่นนะครับ ชัดเจนนะครับท่านผู้ชมเนาะ ชัดเจนนะครับ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กับเลขเด็ดแม่ปาน เดี๋ยวจะมีกล่องข้าวแม่ปานด้วยนะ กับพ่อจีใช่ไหมพ่อ กล่องข้าวกับแม่พ่อเผานะครับผมนะ
พ่อเผา พ่อกี้พอนะ พ่อละฟังอยู่พ่อกี้ บ่พ่อกี้มันเป็นน้องพ่อเผาบ่ครับ นะครับเด้อ หนุ่มอามล่ำผิด พ่อกี้พอนะ
พ่อจี้เป็นน้อง เสียชีวิตไปแล้วครับพ่อจี้
ครับ ครับ
นะครับ วันนี้มาอยู่ที่สดๆ บ้านแม่ปาน ใครที่โอนช่วยอำพล ขอขอบพระคุณมากๆ ปิดรับเรียบร้อยนะ ปิดรับ ช่วยอำพลปิดรับเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่จะโอนมาก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอเป็นครั้งหน้าครั้งอะไรก็ได้ครับนะครับ ผมนะขอบพระคุณมากที่ได้ร่วมทำบุญกับทางอำพลชาแนลนะครับ ถือว่าท่านผู้ชมได้บุญกุศลอย่างยิ่งนะครับ ผมบอกนะบุญกุศลอย่างยิ่งที่ช่วยมนุษย์คนครับ ไปเจอบุญกุศลอันที่ยิ่งใหญ่ของท่านผู้ชมนะครับ ขอกราบขอบคุณแทนอำพลด้วยนะครับ เพราะว่าที่ได้มาช่วยน้าผมนะครับ กับอำพลกับน้าเย็นนะครับ ผมเนาะก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ผมเนาะไม่เป็นไรครับผมถือว่าถ้าไม่มีท่านผู้ชม คงไม่มีอำพลนะครับ ตอนนี้เลยนะครับ ผมเนาะ ขอขอบพระคุณมาก วันนี้มาอยู่ที่กับแม่ปานแล้วนะครับ เดี๋ยวก็มาคุยกันกับแม่ปานว่า เลขเด็ดประจำวันจะเป็นยังไงแบบไหน
เออเมื่อยนอน
ถึงมือหมอแล้วใช่ไหมครับผมครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะได้ไปบ้านที่ปู่เทพนะครับ จะได้ไปชี้แจงเรื่อง นะครับ คือบางท่านบอกว่าเลขประจำวันแม่ เลขประจำวันทั้งเลขปู่กำแพงเพชร แล้วก็เขาสนใจเลขประจำวันเนาะ
คนสนใจ
ครับ คนสนใจเยอะท่านผู้ชม
หลักวัน หลักวัน
ครับผมครับผมได้ยินใช่ไหมไม่แล้วมีอีก
สวัสดีครับ FC พ่อทองแหล่ทั่วโลกมาบ้านแม่ปานให้โชคให้ลาภย่างแม่นย่างคักแล้วก็มาบ้านพ่อใหญ่เผาพ่อใหญ่หยังก็ลูกอามเอาผิดบางหัน
แฟน
พ่อใหญ่กี้
เดี๋ยวจะได้ทำการผ่าตัดจริงๆนะครับ คือต้องทำให้คลิปให้เห็นเลยว่า มีการผ่าตัดเพราะว่าผมได้ขอร้องท่านผู้ชมแล้วก็ อำพลถึงได้ร่ำให้ขนาดนี้นะครับ เพราะว่าอยากให้ความแพ้ผ่าตัดออกโดยเร็วนะครับผมเนาะ นะครับ
เราอยู่ใส่
อยู่ที่บ้านแม่
ว่าเราอยู่จังหวัด
บุรีรัมย์
นี่นี่เบิ้งนี่นี่เห็นบ่อัน28
ที่ผ่านมา
เออนี่แหละที่ผ่านมา นี่
เขามาเองงานมาไปไหนมานอนเลย
ลางทั้งบน
ฮะ
เก็บไปเลย
ใครไม่เห็นงานบ่ไปไหนมานอนท่านผู้ชมเบ้าเขียนนี่
ทุกงวดครับ
เดี๋ยว ท่านผู้ชมต้องเบิ่งเบ้าเขียนแล้วเรื่องนี้
เห็นว่า
เขาเอิ้นเลขกันก่อน
ว่าต้องว่าเอาแล้วว่าเอาแล้วพูดเลย
หลักประจำ
ว่าเจ้าเหรอ
วันเลขประจำวันประจำ
ยอมแก
ได้เลขวิ่งมา
อืม
เป๊ะ
ครับสวัสดีครับช่องบาบานนะครับ
ๆว่าเป็น
ครับผมแป๊บนึงนะครับ
อืม
เดี๋ยวผมขอดูเสียงตัวเองก่อน
เขาคือเลยเขาส่งกลับด้วย
ครับ โอ้นี่กำลังวันเพิ่นเลขโน่นนี่นั่นเพิ่นนี่เข้าทุกงวดท่านผู้ชม
ปานรู้กันนะ
หมู่เจ้าเตรียมรับทรัพย์ใหญ่วันที่1 กันยากับแม่ปานเนาะครับเนาะหมอต้องเรียสิว่าพาหมู่เจ้ามาซ่องเบิ่งใกล้ๆพ่อใหญ่กีกับพ่อใหญ่เผาพี่กับน้องกันนั่งใกล้ๆกันนะครับ หมู่เจ้า
สดๆเลยไม่บ้าน ผมเนี่ย ผมโอนเข้าบัญชีปู่เทพให้หมดเลยนะครับผม
นี่เลขสิออกวันศุกร์งวดนี้ออกวันศุกร์
ลูกแก้ว ที่
อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งตารางวันแม่จำแม่ปาน ได้แม่ปานเบิ่ง ตารางวันของเรา
เขาว่า เขาว่าให้ซุ่มหน่อยเขาเพิ่นมาน้ำหลัก
สู้ไม่หน่อย โอเคได้เดี๋ยวจัดให้เลย
เขานั่นนะเขา
เบิ่งหันเลขออกวันไหน
ว่าหันวันพุธ
เรียกว่าวันพุธ
พุธ
อืม
วันพุธ วันพุธมันออกหลักเนาะ หลัก2กับมา 28
อืม อืม
อืม
หลัก6กับมา67เอ้ยกับมา หลัก7ต่อมาเป็น76
อืมเขาเอาตามหลัก
โอ้
อืม
เขาอีหลีเด้อพ่อแบบนี้
เขาทุกงวดครับท่านผู้ชม
พ่อ
สูตรนี่ผมก็พอได้นี่
เขาอีหลีเขาอีหลี
อืม
เพราะว่าเดี๋ยว
แม่ทายก็โดนโดนกับเพื่อให้เบิ่งจักเทื่อ
แมนเอาสิแล้ว
คิดว่า
ก็งวดนี้มันออกว่าหยัง
พฤหัส
เฮ้ยสุก
ศุกร์บ่
สุกตัวไปเบิ่งปฏิทินตีบ่เสีย
ให้เบิ่งกันนะ
แล้วว่าบ้างมึง
วันศุกร์ FC โทรมาแล้ว
งวดนี้ออกวันศุกร์ใช่ไหมท่านผู้ชม
เออมีผู้โทรมาแล้วแม่ปานออกวันศุกร์ตั้งวัน
สิงหากันยาวันศุกร์วันศุกร์
นอนติล่ะ อยากนอน
วันศุกร์กับศุกร์ วันศุกร์กับหก
บ่ได้ดอกนอนมดมือกินแล้วก็นอนบ่ได้ ท่านผู้ชมครับ เบิ่งเอาเด้อเบ้าเขียดเจ้าเบ้าเขียดเจ้า ให้มาเฮ็ดงานกับมันเอาจะนอนอย่างเดียวมาเบิ่งเอาเด้อคนกี่ข้านนี่
วันศุกร์นี่มีหยังครับ
วันศุกร์ซุ่มเอาหลักวันศุกร์ของเพิ่น
หลักวันศุกร์
หลักวัน
วันศุกร์อ๋อวันศุกร์เพิ่นบอกว่าวันศุกร์
อืม
ก็คือว่า
เรียบเรียงเสียงประสานกันนะ
เดี๋ยวคอยฟังเสียงผมนะเดี๋ยวค่อยมาดู
ครับฟังดูครับได้
ก็คอยเอา
อืม
เลขงวดวันที่1งวดประจำวันที่
หนึ่ง
1อยู่แล้วไง
1 กันยา
1กันยา
1 กันยานะครับตรงกับวันศุกร์เลขจะออกเนาะ
ครับ
หลักศูนย์เนี่ยจะมี04
อืมไล่เพิ่นเอา
02
อืม
05
ครับ
08อันนี้คือเลขออกวันศุกร์อันนี้คือไล่หลักศูนย์ก่อนนะ
ไล่หลักศูนย์ก่อน
แล้วก็มาเป็นหลักหนึ่ง หลักหนึ่งเลขจะออกวันศุกร์ก็จะเป็น10กับ11จดเอาเด้อ
อืม
14
อืม
แล้วก็15แล้วก็เลข ที่สองแม่
หลักสอง
หลักสอง
อืม
จะเป็น20 24 25 29
เก้า
อืม
หลักสามจะเป็นคือ30 37 34 39หลักสี่ อยู่เขตดอนเมืองครับทางนู้นครับ
หลักสี่อ่ะว่ามาหลักสี่เขตดอนเมือง
เอาไม่ใช่เหรอ
เออ
หลักสี่คือจะมี44มี45 46 48ครับเขตลาดพร้าวครับ
บ่ล่ะ
นะครับ
ลาดพร้าว48บ่ครับ ผมเคยอยู่หันเด้อ
โอเค แล้วก็หลัก5นะครับหลัก5จะมี50มี53มี57แล้วก็59หลัก6จะมี61 62 64 66 69 แล้วก็หลัก 7 จะมี 70 มี 74 มี 75 มี 78 แล้วก็หลัก 8 จะมี 82 มี 84 มี 85 มี 86 แล้วก็หลัก 9 จะมี 92 มี 94 มี 96 มี 97 อันนี้คือตารางวันศุกร์ที่วันเลขจะออกนะครับ
อ่ะ ผมถามมั่ง
ครับผม
ที่พูดมานี่ จะให้เอาทั้งหมดเลยหรือครับ
ไม่ใช่ครับ ขึ้นอยู่กับว่าท่านผู้ชมนี้เนี่ย จะได้เลขมาไล่ตัวไหนว่าท่านผู้ชมว่าอุ๊ยคนไหนมาหลักซีดิ หลักซีจะไปเอาอยู่ไหมแถวดอนเมืองกรุงเทพทั้งคุณ
แต่อย่าหัวเนาะ
คอยเห็นนะว่าต้องเรียกก็อยากหัวเหรอท่านผู้ชม ไม่ใช่ คือเราเรียบเรียงประสานให้ฟังว่า ถ้าท่านได้มา 4 5 ใช่ไหม ท่านก็มาไล่หลักสี่ดูคือวันศุกร์ก็จะมี 4 4 4 5ไหม มี 4 6 4 8 คือแต่ละหลักมันจะเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมเขาเรียกว่าเลขประจำ
ต่อจากหลักสี่ไป
ก็จะเป็นดอนเมืองครับ
ครับ แล้วถอยหลัง ต่อจากหลักสี่ออกมาทางใต้ล่ะ
ก็จะเป็นเขตจตุจักรนิดนึงนะทางนู้นแหละครับผม
อย่าว่าไป
อ้าวว่ากันไปนะครับท่านผู้ชม
โอ้ยฝึกกับภาค
อาแหงว่าแหงเงานะครับ เอาเรียบเรียงเสียงประสานให้หมู่เพิ่นเบิ่งจังไดแบบใดบัดที่นี่สิเขียนไหมบ่จังได
ไม่ เดี๋ยวจะเขียนให้ดู
เออสิเขียนไหม
เดี๋ยวจะคัดลอกออกมาเลยว่า
ครับ
หลักศูนย์จะมีกลุ่มนี้ หลักหนึ่งหลักสองหลักสามหลักสี่หลักถึงหลักเก้าจะมีกลุ่มนี้
ครับ
คือในเฉพาะเลขประจำวันศุกร์
เอา
ที่เลขจะออก
เฉพาะวันศุกร์นะครับเนาะ
อ่า
เฉพาะวันศุกร์เดี๋ยว
สดสดร้อนๆบ้านแม่ปานครับ
เดี๋ยวสิคัดออกมาเรียบเรียงเสียงประสาน
นะครับ เดี๋ยวคอยดูให้พ่อกี่โอ้ไม่ใช่พ่อเผานะครับ
พ่อเผา อันเมื่อกี้น่ะน้องเพิ่น
เพิ่นว่า
เพิ่นสานกองเข่าแม่นบ่ล่ะ
ของเขา
ไอ้กองเข่านี่ใส่ข้าวเหนียวแม่นบ่พอหนึ่งแล้วก็น้องเพิ่นก็เอาไปกี้
กี่แต่ว่าของข้าวแม่ปานนะผู้ชมเอาได้ไหมของเขา
กองเข่าเจ้า
ของเขาก็มีอยู่ใบใหญ่มีแต่ใบใหญ่
เรื่อยๆ ใบใหญ่นะครับผม
ใบใหญ่กับราคาสูงกว่าเก่า
ใบใหญ่ก็ไปตามใหญ่ติ
เดี๋ยวดูให้ครับ จดไม่ทันหนุ่มอาร์มเดี๋ยวผมจะคัดลอกออกมานะครับ จะคัดลอกออกมาให้จะเป็นประมาณนี้หลักศูนย์หลักหนึ่งหลักนี้นี่เลย เลขประจำวัน แต่ถ้าจะให้ถ่ายมันเยอะเกินไปเดี๋ยวจะเอาเฉพาะวันศุกร์ก็พอ
เดี๋ยวมันสิบ่เข้าใจ
นะครับ เดี๋ยวแม่มีปากกามีสมุดไหม เดี๋ยวเฉพาะสูตรตรงนี้วันศุกร์อย่างเดียวนะ วันศุกร์เนี่ยผมจะได้ตั้งแต่0ยันถึง9นะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะได้เลขหลักไหนมานะครับ จะได้เลขหลักไหนหลักไหนมาก็ตั้งแต่0ถึง9ก็เอาเฉพาะตารางวันศุกร์อย่างเดียวนั่นไหมนะเพราะเลขมันออกวันศุกร์ใช่ไหมเดี๋ยวจะคัดให้ดูก็คือวันศุกร์อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวงวดแต่ละงวดเดี๋ยวจะมาคัดให้ดูว่าได้ตัวไหน เพราะเลขออกก็คือวันศุกร์นะครับ มันจะมีตัวไหนตัวหนึ่งแหละ
แม่นมีอยู่แล้วเขาอยู่แล้วเขาอยู่แล้วนะเรื่อง
มีแล้ว นะครับ เขาไว้แล้วนะครับ 1,300 ท่านครับผมคนดูไลฟ์สดครับแม่ปานครับนี่นะครับแม่ปานตัวจริงเสียงจริงนะครับ ตัวจริงเสียงจริง แล้วก็พ่อเผาก็ตัวจริงเสียงจริง ซึ่งทำกล่องข้าวสาร กล้องข้าวเหนียวหรือว่าเป็นกล้องข้าวสาร
ข้าวเหนียวครับ
ก็ข้าวเหนียวนั่น ผมคันเว้าผิดพ่อใหญ่เผาเราเว้าขึ้นมาแล้วเด้
ผมข้าวสารก็ถืออยู่ครับแต่นั้นท่านบ่ทันได้หนึ่ง
นั่น แม่นอยู่ครับพ่อใหญ่เผา
ให้มา สมุดมา เดี๋ยวจะเขียนให้ดูก็คือตั้งแต่0นะ0ถึง9แล้ว0เนี่ยได้มากี่ตัว1ได้มากี่ตัว อันนี้ให้ท่านผู้ชมวิจารณญาณในการรับชมเอา
บวกลบคูณหารเอา
ครับผมคือทางช่องเนี่ยเพียงนำเสนอถือสื่อเป็นแนวทาง ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ กับแม่ปานนะครับ
จำได้ย่างแม่นย่านตื่นขึ้นอยู่เนี่ยขึ้นจำได้แต่ว่าก็91 92นี่ล่ะประมาณนี้ เพราะว่าเฮานั่นไว้
นี่เลขฝันบ่ครับ
แม่น
แต่จำแต่เลขแล้วกับจำข่อย
นะครับ
ก็แล้วแต่ผู้มักดอก
นะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับผู้ชม
ครับผมอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูแล้วครับผมท่านผู้ชมนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็ ให้ดูเลยคือเลขแม่ปานนะครับ ที่บอกกล่าวนะครับ ผมได้มาคัดลอกมาอย่างนี้แล้ว นะครับ เลขตารางประจำวันศุกร์นะครับ หลักศูนย์จะได้มา0 4 0 2 0 5
อาจารย์เรียนนะครับ
นะครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เสียงดัง
อาจารย์เรียนเขาสามโตเลยครับ
อันนี้คือหลักศูนย์นะท่านผู้ชมนะ
โตเลย
หลักหนึ่งจะได้มา1 0 1 1 1 4 1 5
หรือว่าก็แต่เมื่อวานเนี่ย
แล้วก็หลักสองนะครับ หลักสองนี่จะได้มา2 0 2 4 2 5 2 9
เบิ่งอันนั้นอันนั้นนะ ปลาตะเพียนแหมเห็นรูปปลาตะเพียนเบิ่ง
นะครับ
มากันนี่กันก่อน
หลัก อะไรนะ
หลักสองอยู่ไสครับ
หลักสาม
มันบ่
ได้มา30นะครับ37 34 39
เขียนมันแนวมันงวด
หลักสี่ได้มา4 4 4 4 5
ไอ้พี่ใหญ่
4 8
งวดตัวใดครับว่า
แล้วก็หลักห้าได้มา50 53 57 59หลักหกได้มา6 1 6 2 6 4 6 6 6 9
เด่นเก้าศูนย์หนึ่งเด่นศูนย์
หลักเจ็ดได้มา70 74 75 78หลักแปดได้มา82
สองศูนย์เด่น
84 85 86หลักเก้าได้มา92
ร่วมกันกันดี
94 96 97นะครับ1 กันยายนนี้นะครับ
เขาก็ว่า
นี้นะครับผมนะ
งวดเพราะว่าสิมีเก่ามากว่ะ
เอาก็เลย
ศูนย์หนึ่งเด่นเก้า
อย่าคิดหาอย่าหาคิดอย่าหาทำเลขออกแล้วมาลงโฆษณา มันไม่ใช่ว่าเลขออกแล้วมาลงโฆษณานะครับ
นี่ศูนย์นี่
อันนี้เลขเข้าจริงๆนะครับ ของแม่ปานนะสุดประจำตารางวันนะครับเอาตารางวันมาเบิ่งแต่อยากอยู่ไทยหลังของแม่ปาน
แต่ละเพื่อจะเข้าไป
เป็นมหาวายหาเฮ็ดจะหาข้ามปฏิเลขออกแล้วไว้
เอาตารางวา
เลขมันออกแล้วนะแม่ปาน
เอาตารางวันมาให้ท่านผู้ชมดูสิ
ถ้าเขาวางสั่นเขาไม่ต้องลงให้เขา
พ่อเผา
ลงเลยเจ้าบ่เบิ่งเขาจะว่าบ่เบิ่งเด้อ
ไปดูคลิปย้อนหลังได้
ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ
คลิปย้อนหลังได้
ถ่ายให้ดูอยู่
มาหาแม่ปานเขาน่ะ เออมันผู้ใดละบอกว่า
เออผู้ใดเดี๋ยวจะหวงสิฮะหวงสั่นฮะ
บ่งวดหน้าแม่ปานบ่ลงให้เด้อ
บ่ลงไห้เด้อสิเด้อบอกเด้อเด้อแต่บ่หวงสิเซาลงแล้วเด้อมาหาหวังสีกันเนี่ย เดี๋ยวบ่ได้เด้บ่ได้เด้เนี่ย เจ้าบ่มักเจ้าบ่ว่าจะมาหาว่ากันผู้ข่อยมาลงโฆษณาเรียกออกเดี๋ยวจังไดพี่เรียกออกตัวได้ก็เรียกออกหลักสองบ่
งวด วันจันทร์
วันจันทร์วันจันทร์
วันจันทร์งวดก่อนนั่นที่เฮาลงนั่น นี่เด้นี่นี่นี่
เดี๋ยววันจันทร์มันออกหลัก
หลักหนึ่งนี่เด้มันออก 11
หนึ่ง มันออก 11เห็นไหมเนี่ย
เอาตีตาเบิ่ง
ตีตาเบิ้งตีตาเบิ้ง นี่หลักหนึ่ง
ว่าบ่ม่วนแล้วล่ะบัดนี้
แล้วก็หลักสองมันปะ
หลักแล้วมันมาหลักสามมันบ่
มันมาหลักสาม
มันออก 35 นี่เอาเบิ่งเจ้าผู้ว่านั่นเบิ่ง
ออก35เห็นไหมเนี่ย อ่า อ่า
เอางวดนี้
อ่า
งวดวันพุธนี่ที่ออกไป
ที่ออกไป
อ่า
16 สิงหาเบิ่งหั่นนี่
ว่าไง
เออ
หลักสองมันมา28เจ้าเอา
หลักสองมันมา 28เนี่ยวันพุธเนี่ยเนี่ยวันพุธเนี่ยมือแม่ปลาบัง
เจ้าเบิ่งบัดนี้ ใจ
วันพุธใช่ไหม
วันพุธนี่เออ
วันพุธเนี่ยหลักสองมันออกมา28 มันออก82
เออ
28แล้วก็หลักหกเนี่ย
หลักเกตหลักเกต
หลักเจ็ดมันมาออกหลักเจ็ด76
มันเป็นตัวกลับหมด
เห็นไหม มันเป็นตัวกลับหมด
ไผสิซื้อเลขบ่กลับเด้อนี่
นี่ เนี่ยตารางวันพุธ
พอแตกตาย
เนี่ยเห็นไหมวันพุธยาวลงมาเลย เนี่ยหลักเจ็ดมันมาออก76 67เนี่ย
อืม
คือมันวันไหนอ่ะก็คือให้ดูตามวันเอา
เออ
นะครับ เออ โอ้ยเนาะ
แหน่ง
เออ เดี๋ยวเจออย่างแน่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 งนี่แหละ เออ
นี่ล่ะมันมีหลาย
เขา
มันมี
รูปแบบเนาะ
คนบ่เข้าใจ
หลายรูปแบบแมน
เออ
ข้ามท้ายไป
มันมีหลายรูปแบบ
มันก็ว่ามัน
ผู้ลางคนหาว่าเล
ทำให้ปวดหมอง
เออ
ขออกแล้วเอามาเว้านำคนมันบ่แม่น
มาเว้า มันบ่แมน
บ
ถ้าบ่แม่นค่วามจริงเขาไปจังซี่
ครับ
บ่มีผู้ใดมาเว้าแบบนี้มีเจ้านั่นล่ะ
ครับ
อันเจ้าบ่มักเจ้าก็อย่าเบิ่งจบแค่นั้น
แม่น
บอกไป
อืม
อีหลี
แม่น
เพราะว่าเลขวันเป็น
บ่เคยเป็น
คือมันจดใส่
ครับท่านผู้ชม
คนขี้ตัวนะ
นี่แหละครับสูตรเลขของแม่ปานเป็นเลขที่กำลัง
เว้าความจริง ถ้าซั่นแม่ปานบ่ขายของได้
วันหรือว่าสูตรเลข
เอานุ่มอามมาปาน
นี่ของเพิ่น
แม่นครับ
นำ
นะครับเนาะมันสิเป็นเลขกำลังวัน
ตาราง นี่ครับเลขตารางวันศุกร์นะครับผมคัดลอกให้มาแล้ว
เข้ามาทุกงวดครับท่านผู้ชมที่พอต้องแลทายทำให้เบิ่งอยู่นี่นี่แหละครับ
ตารางวันศุกร์นะครับ
สู้เหมาไอ้นาย
ตารางของเพิ่น
หลักหนึ่งหลักสองหลักสามหลักสี่หลักห้า
สู้เหมาตลาดบ้านเฮา
ครับ
หลักหกหลักเจ็ดหลักแปดหลักเก้า นะครับอันนี้คือคัดลอกมาให้เรียบร้อยแล้วของ1 กันยายนนี้2566นี้นะครับ
เอาวันหยังดู
เดี๋ยวก่อน
ไม่ใช่ว่าเลขออกแล้วมันมาหาพูดได้ก็บอกเลยว่าเลขออกไหม
นี่ ครับท่านผู้ชม
เออ อันนี้เพิ่นมาไทยเห็นคนที่แล้วมันเห็นอีหลี
เบิ่งเด้อครับเด้อนี่คือวันพุธที่ผ่านมานะครับเนาะเดี๋ยวพอท่องแลสิ
มีหลักฐานนะครับผม
ก็เพิ่นเบิ่งคลิปย้อนหลัง
ทาย ให้เบิ่งไล่ลงมา
ดูคลิปย้อนหลังได้นะครับมีหลักฐาน
วันพุธ วันพุธเนาะครับเนาะเพิ่น
แม่ปานก็เป็นคนธรรมะ
เลขประจำวัน
กำลังวันหยังนี่
ขายของข้าวก็
คือเข้าเด้อครับเด้อ
ไม่ใช่เป็นคนตอแหล
เข้ามาตลอดนี่ครับเห็นมีบ่ กำลังวันพุธนี่28ก็มี
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลขของอายอ่ะ
คือมันเป็นแล้วแต่ท่านผู้ชมสิมักหลักใด
ที่บอกว่าฝันว่า 23ใช่ไหม
เข้าทุกงวดครับเข้ามาทุกงวดเห็นบ่ครับ
คือองอายเขาบอกว่า ก็รู้ว่า3 ตัวไหนกับตัวไหนเข้าเอาหนึ่งเหมือนกัน
76มากลางเข้าทั้งล่างทั้งบน นะครับเนาะ นี่คือเลขบัดที่นี่งวดต่อไป
8 กับ 3
งวดสิมานี่วันศุกร์ครับท่านผู้ชม
แล้วก็อย่างที่
เลขออกวันศุกร์ เอาครับ เห็นบ่ครับ มีหยัง 04 02 05 08 นี่คือหลักศูนย์ครับ หลักศูนย์ หลัก มีตั้งแต่หลักศูนย์จะมาไปฮอดเก้าแม่นบ่ พ่อเผา
แม่น
มีตั้งแต่หลักศูนย์ไปฮอดหลักเก้า บัดที่นี่คันหมู่เจ้ามักหลักใดก็ให้จับหลักนั่น เบิ่งเอาวันศุกร์เนาะครับเนาะท่านผู้ชม นี่ครับ อะไรเกิดขึ้นได้สำหรับตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น เลขสูตรของแม่ปาน เพิ่นบ่เคยเผยแผ่ บ่เคยหยังออกไป แม่ปานว่ารับโทรศัพท์ จนมือเป็นหวัดครับ ท่านผู้ชมเพิ่นโทรมาถาม เข้าทุกงวดปังๆ นี่ครับ สูตรลับของแม่ปานบ่เคยเผยแผ่ให้ผู้ใด ช่องหนุ่มอาร์มคนเดิม มาวิน ทองแลคนเดิม หมู่เจ้าเฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ กับเลขแม่ปาน เข้าทุกงวดจังๆ เดี๋ยว หลังจากทายแม่ปานแล้ว แน่งๆ อาจารย์เรียนสามตัวยางคักปังๆ เดี๋ยว หมู่เจ้าร่ำรวยละต่อไปนี้ อาจารย์เรียนเพิ่นไปฝึกวิทยายุทธมาแล้ว ต้องเข้าทุกงวด สามตัวยางคัก บ่เต็งกะโตด โอ้ บ่ตรงกะโตดไป เอา ทำนี่จักวัน เดี๋ยวไปถ่ายหม่องที่ว่าหนุ่มอาร์มเรียบเรียงเสียงประสานเขียนให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับเนาะ ไป
พ่อจีนะครับ
<laughs>
เฮียก็
พ่อกี้ พ่อเผา
เอาพ่อเผา
พ่อกี้นี่เป็นน้อง
พ่อกี้เป็นน้องนะครับ
น้องพ่อเผา
กินกาแฟอยู่ เรากินกาแฟอยู่
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวพ่อทองแลสิถ่ายทำสิส่องให้หมู่เจ้าเบิ่ง เพิ่นเขียน เรียบเรียงเสียงประสานมาว่าหั่นให้เบิ่งคักๆ จังๆ
ว่ากองเขานะครับ กอง
งวดหน้า
นี่ครับ
งวดหน้าแม่ปานไม่ให้แล้วนะ
นี่ครับ เห็นบ่ คือเลขเพิ่นนี่เป็นเลขสูตร สูตรตัวนี้นี่เพิ่นก็บ่เคยลงช่อง บ่เคยได้มา ได้เผยแพร่ บัดที่นี่นี่เพิ่นคิดจังไดบุครับ ตั้งแต่เพิ่นบ่ เพิ่นหัวก็เผยแพร่ครับ สูตรนี่ เข้าทุกงวดครับท่านผู้ชม
เห็นไหม มีคนมาว่า
วันที่
เพราะว่าเป็นคน
เท่านี้เท่านั้น
แม่ปานเริ่มโกรธแล้วเห็นไหม
รับโทรศัพท์
ไม่ให้แล้ว
เออ ไม่ให้แล้วเห็นไหมท่านผู้ชม
เพิ่น เห็นบ่ เพิ่น
เพิ่นเครียดแล้ว
เพิ่นเต็มใจครับ
เพิ่นเต็มใจ แม่ปานอุตส่าห์ให้ท่านผู้ชมเบิ่งกัน
ครับเนาะ เพิ่นเป็นเต็มใจ
เพิ่นว่าก็สิบ่ให้มานี่แหละเห็นมัน
งวดหน้าบ่ให้แล้ว
งวดหน้าบ่ให้แล้วเด้อ
ท่านผู้ชม
เจ้าปลาตัวเดียวเน่าหมดของละ
เน่าหมดของแล้ว เห็น
บ่นี่ นี่แหละครับ
ท่านผู้ชมเอ้ย
กำลังวัน เป็นเลขออกวันศุกร์นี่แหละที่หลักศูนย์หมู่เจ้ามักหลักหยังที่เขาเลี้ยงไว้อยู่นั่นเนาะครับเนาะ บ่ต้องไปคิดหลาย มักหลักหนึ่งติก็ไล่ไป หลักสองก็ไล่ไป หลักสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นี่ ที่ไปคิดอีหยังยากอยู่นี่
เพิ่นโทรมาหาแม่ขอซื้อสูตร
นี่ครับ
แม่ยังบ่ให้ ขอซื้อ
นี่ครับ สูตรนี่บ่มีได้เผยแพร่
เพราะว่าแม่ปานขายเท่าใด ก็เลยว่าบ่ได้ว่าขาย ก็บอกเพิ่นไปดีๆ เว้าดีๆ ถ้าเป็นคนมักเงินนั่นน่ะ โอ้ย ขายแล้ว ถ่ายเอกสารส่งขายแล้ว
ครับ
นี่เลยเบาๆ เลย
อันนี้ง่ายๆ เด้อครับเด้อ สูตรของแม่ปาน ผู้ใดมักหลักใด จับใส่เอาได้ง่ายๆ ครับ นี่แม่ปานจับใส่ให้หรอกนะครับเนาะ นี่แหละของแท้แน่นอนของเลขแม่ปาน
งวดหน้าสิได้อยู่ แต่ว่าแห่งบ่เฮ็ดแบบนี้แล้ว เซาเฮ็ดแล้ว วันหนุ่มอาม
ศุกร์ แม่น เลขออก
แม่ตรงกับวันศุกร์
นะครับเนาะ
แม่สิให้หนุ่มอามถ่าย ซูมให้เพิ่น เพิ่นเอาทันก็ทัน เพิ่นเอาบ่ทันก็แล้วแต่เพิ่น
แม่น ยังไงก็ได้ออกแน่นอน
คือเพิ่นให้ถืกทุกงวดนะครับเนาะแม่ปาน
บ่ได้ดีนั่นนะ
ทำดีแล้วไม่ได้ดี
อันนี้ครับ แม่ปานให้เลขท้ายรางวัลที่ 1 หมู่เจ้ามาตลอด
เลขออกมาหาลงบัดนี้ โอ้ย เจ้าบ่ได้ไปเบิ่งบ่
จะหมู่เจ้ากะนะครับเนาะ จะกะสิเว้าหยังกะพิจารณาจักหน่อยนะครับเด้อ นะครับเนาะ กะเลขเพิ่นเข้าอีหลีครับ บ่แม่นว่ามาโม้เมนะครับเนาะ เลขเพิ่นเข้าอีหลี
สิฟังหูไว้หู
เลขเพิ่นเข้าอีหลีแหละครับ เพราะว่า
เว้าให้คนง่ายๆดอก
แล้วก็นี่นะครับเนาะ แม่ปานก็ขอให้แม่ปานโชคดีที่ให้โชคให้ลาภหมู่เพิ่นเขา ถือว่าเนาะครับเนาะ ได้ของดีก็มาให้ท่านผู้ชมเผยแพร่ อยากให้ได้อยากให้หยังทั่วหน้าทั่วตากัน ช่องหนุ่มอาร์ม ช่องพ่อทองแหล่ มาวิน ป้าต๋อย เบิ่ง อยากได้โชคได้ลาภนำเพิ่น อ่ะ ท่านผู้ชม กะพ้อกันแล้วเนาะครับเนาะ ก็ได้เบิ่งแล้วล่ะ เรียบเรียงเสียงประสานของเลขแม่ปาน เป็นเลขสูตรเลขหยังเพิ่นบ่ได้ออกมาง่ายๆ ให้หมู่เจ้าเห็นเนาะครับ นี่เฮียนแม่ปาน พ่อเผ่าผู้เพิ่นสานกองข้าวเก่งๆ หมู่เจ้าต้องไม้ยอนะครับเนาะ มาสานมาหยังไม้เป็นมงคล กะบัดทีนี้พ่อทองแหล่คนเดิมกะสิขอลาท่านผู้ชม เอาได้แต่เพียงส่ำนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่อทองแหล่คนเดิม หนุ่มอาร์มคนเดิม มาวินชาแนล ป้าต๋อยคนมีเซนส์ อำพลชาแนล ทีมงานหนุ่มอาร์มคนเดิม ปังๆ ทุกคน ผู้ใดเบิ่งช่องหรือว่าเป็นเอฟซีช่องใดก็ตามในทีมงานหนุ่มอาร์ม ให้หมู่เจ้าได้ร่ำรวยๆ เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ ทุกท่าน มื้อนี้พ่อทองแหล่คนเดิม ขอลาหมู่เจ้าไป สิไปตามอาจารย์เลี่ยนสามตัวตรง เพิ่นหายไปหลายเดือนไปฝึกวิทยายุทธจนจบจนหยัง หมู่เจ้าเตรียมรับทรัพย์ใหญ่เนาะครับเนาะ เอาส่ำนี้ละ สิลางามๆ กับแม่ปาน ผู้เพิ่นให้โชคให้ลาภแม่นเข้าประจำ สวัสดีครับ เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ กับแม่ปาน สวัสดีครับแม่ปาน นี่ครับแม่ปานของพ่อทองแหล่คนเดิม นี่เพิ่นมาขอโชคขอลาภเพิ่นให้ประจำ กะมาวินกะมายืนกอดกกเสาอยู่ใกล้ๆ พ่อทองแหล่ สวัสดีครับ มาวินชาแนล ผู้รูปหล่อ
ครับ มา สวัสดีครับผม
พระเอกหนังเก่าเด่นเนาะครับเนาะ
โชคดีปังๆ รวยๆ นะครับ เอา สำหรับเอฟซี
พ่อใหญ่เผ่า บัดที่นี่พระเอกอันเกาหลีเด้นี่ นี่ สวัสดีครับพ่อเผ่า นี่จากหัวตัว อันนั้นก็น้องพ่อใหญ่เผ่าดอก ซื่อพ่อใหญ่กี้นั่นเนาะครับเนาะ สวัสดีครับพ่อใหญ่กี้
สวัสดีครับ
นั่น นี่พ่อใหญ่กี้นะครับเนาะ พ่อจบข่าว อ่ะ หนุ่มอาร์ม ครับผม ลาท่านผู้ชมหน่อยสิ สวัสดีครับ นี่ครับ ลูกชายพ่อทองแหล่คนเดิมไป พ่อจบข่าว